ทุกท่านนะครับแล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Minecraft นะครับ วันนี้เป็น อี พี พิเศษที่เอ่อเป็น อี พี พิเศษที่สามนะ ที่ผมจะพามาดูโลกที่ผมชอบพูดถึงตอนทำคลิป YouTube นะ อ่ะ ซึ่งโลกนี้มันก็เก่ากว่าโลก YouTube ประมาณ มันเก่ากว่าโลก YouTube ประมาณเดือนไม่เกิน เอ่อ ประมาณสามเดือนได้มั้งครับ มันเก่ากว่าโลก YouTube ประมาณสามเดือนเนอะ แล้วก็โลกนี้อ่ะเป็นยังเป็นวันที่แปดสิบเจ็ดอยู่เพราะผมไม่ได้เข้าโลกนี้มาเลยตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่ม ทำคลิป YouTube อี พี แรกอะ ไม่หมายถึง อี พี แรกสำหรับ Minecraft นะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทัวร์ อ่ะ แล้วก็โลกเนี้ย มันมันค่อนข้างของแบบเยอะมาก เดี๋ยวพามาดูฟาร์มเหล็กก่อนเลยอย่างแรก อันนี้ผมก็สร้างเป็นระบบขนส่งเหล็กนะ ซึ่งมันก็เปลืองเปลืองน้ำแข็ง เอ่อ เหล็กมัน ใช่ แล้วก็เหล็กมันชอบติดค้างตรงนี้ด้วย เอ่อ แต่เหล็กมันไปไหนกันหมดเนี่ย อืม ไม่รู้ เดี๋ยวผมพามาดูดอกไม้เมื่อกี้ก่อนแล้วกันเนี่ย มันก็จะไหลมาตรงเนี้ย แล้วขึ้นไป แล้วก็จะพุ่งไปตรงนู้น แล้วสุดท้ายมันก็จะ ไปลง โอ้ ไม่เห็นด้วย น่ะ นะครับ แล้วก็สุดท้ายมันก็จะไปลงบริเวณตรงนู้นนะ อ่า ตรงนู้นเลย ซึ่งระบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต้องแบบใช้เวลาทำนานมาก ไอ้พวกน้ำแข็งอะไรแบบเนี้ย แล้วต้องเป็น Blue Ice ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำแข็งอื่นนะครับ มันจะละลาย ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นฟาร์มเหล็ก อันนี้ก็ เป็นฟาร์ม creeper ซึ่งผมก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนั่นแหละ ตั้งแต่ตอนนั้นละ ผมยังสร้างไม่เสร็จ แต่เหมือนจะเคย อ๋อ โอเค ไม่เคย อ่ะ แล้วก็ไอ้ฟาร์มเหล็กเนี้ย เอ้ย ไม่ใช่ ฟาร์ม creeper เนี้ยเปลือง hopper มาก คุณผู้ชมดูสิ ผมแบบใส่ hopper ไว้หมดเลยข้างในอะ แล้วผมก็ยังสร้างไม่เสร็จด้วย แล้วก็ใช้บล็อกคอนกรีต อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มเต่า ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะสร้างไปทำไม ผมก็แค่แบบสร้างๆไปอย่างนั้นแหละ ซึ่งมันก็สวยงามดีตอนใส่ shader แต่ว่า shader มัน bug อะเวอร์ชันใหม่ แล้วก็ที่ตรงเนี้ยมันดูเละๆอะ ผมระเบิดสถานที่ตอนแรกอะไอ้ภูเขาเนี้ยมันไปถึงบริเวณตรงกลางๆ เอ๊ะ ใช่ไหม ตอนแรกอะ เออ ไอ้ภูเขาอันเนี้ยมันไปถึงบริเวณ บริเวณตรงนั้นเลยอะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ชึบ อ่ะ โอเค ตอนแรกอะครับคุณผู้ชม ตอนแรกภูเขามันมาถึงบริเวณบล็อกเนี้ย แล้วผมก็ระเบิดภูเขากับเคลียร์ภูเขาไป แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะ มันปิดบังทัศนวิสัยหมดเลยอะ ผมก็เลยระเบิดเคลียร์มันไป แล้วก็จะได้เห็นสิ่งที่สวยๆ เช่นฟาร์ม chorus flower ซึ่งประเด็นคือ โลกนี้ฟาร์ม chorus flower มันโต แล้วทำไมโลกที่ผมใช้ลง YouTube เป็นปกติมันถึงไม่โต นั่นแหละผมก็สงสัย หรือมันใช้เวลาโตนานผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่มันเขาบอกแค่ห้านาทีเองนะ ไม่รู้ผมก็ค้นใน Google มา เดี๋ยวพามาดูอันนี้แล้วกัน อ๋อ แล้วก็มีบ้านเห็ดด้วย ซึ่งบ้านเห็ดผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมเอาอะไรไปข้างในบ้าง คือสมัยก่อนมันมี Snow Golem อยู่อะ แล้วก็คอยปั๊มอันนี้ Snowball ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิต ก็ปา ฮะ เออ ใช่ ก็ปาใส่แค่นั้นแหละคุณผู้ชม เราก็หาผลผลิตแล้วก็ปาใส่ซึ่ง รู้สึกว่ามันผมจะเก็บไปหมดแล้ว แล้วก็เนี่ย แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ไปเดินบนบริเวณตรงนั้นก็ได้นะ ถ้าข้างล่างมันปายากอะนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ผมจะเอาผลผลิตพวกนี้ไปทำอะไร เพราะตอนเนี้ยโลกเนี้ยมัน มันตัน มันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว แล้วนั่นแหละ แล้วประเด็นก็คือชุดเกราะผมหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ มันเหลือแต่อาวุธตอนนี้ เออ มันมีท่าเรืออยู่ตรงนั้นด้วย ใช่ ที่เรา น่ะ ไอ้ตรงไม้ๆนั่นน่ะคุณผู้ชมนั่นน่ะ ที่มันเป็นไม้มันคือท่าเรือ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรือมันหายไปไหน ซึ่งต่อไปที่ผมอยากจะให้คุณดูก็คือ เอ๊ย อยากให้คุณผู้ชมดูก็คือไอ้ฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มสิ บ้านเห็ดนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวดูตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ย ตอนแรกมันมีถึงแค่บริเวณบล็อกตรง นี่แหละ นี่แหละ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ที่มันไม่ใช่บล็อกหญ้าเพราะผมถมที่ไป ตอนแรกมันไม่ได้กว้างขนาดนี้นะเกาะเนี้ย แล้วก็บ้านนี้ผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีอะไรอยู่ในกล่องบ้าง โอ้ ว้าว ไม่มีอะไรเลย ไปเถอะ มัน มันไม่มีอะไรคุณผู้ชม บ้านเห็ด อ่าฮะ ตรงนั้นก็เป็นฟาร์มสาหร่ายที่ก็ยังสร้างแบบ สร้างไม่ค่อยจะดีสักเท่าไร ผมมีอะไรหลายอย่างต้องปรับปรุงกับไอ้ฟาร์มมันมาก ก็คือไอ้ฟาร์มเหล็กอะ นั่นน่ะ ของมันจะตกลงมาจากบนนั้นน่ะ แล้วมันก็จะลงมาตรงนี้ แล้วมันก็จะมาเก็บอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมต้องเอามันมาเก็บไว้ตรงนี้ ผมก็แค่อยากสร้างแค่นั้นแหละ แล้ว อะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูผลผลิตฟาร์มเหล็กนะ เนี่ย อันนี้มันยังดูแบบมีแต่ดอกไม้ใช่ไหม แล้วคุณผู้ชมดูนี่ อื้อฮือ อันนี้เยอะมาก มันเยอะกว่าโลกที่ผมเอาลงยูทูบอีก มันเยอะมากเลยคุณผู้ชมเหล็กอะ แล้วเรือผมหายไปไหน แต่ไม่เป็นไร ซึ่งเกาะมันก็เชื่อมต่อกัน ผมไม่จำเป็นต้องนั่งเรือมาก็ได้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มสาหร่ายที่ผมยังสร้างไม่เสร็จอะนะ ถ้าเราสับสวิตช์ตรงนี้ มันก็จะทำให้พิก พิสตันน่ะทำงานแบบนี้ เนี่ย แล้วก็จะหันขึ้นไป ซึ่งจริงๆมันควรจะลงมา แต่ผมลืมไปว่าไอ้พวกนี้มันลอยน้ำ ใช่ไหม ไม่รู้ว่ามันมี hopper อยู่ข้างล่าง แล้วก็ที่มันต้องมีสวิตช์สองฝั่ง เพราะว่า piston อันเดียว เอ้ย สวิตช์อันเดียวมันทำงานทั้งหมดไม่ได้ ไฟมันไม่พอ เอ๊ะ มันลงล่างนี่